ครับผมสวัสดีครับนะครับลาบนกกระทาพี่น้องผักครบเลยมื้อนี้ แต่ว่าลาบนี่ก็ปรุงลาบธรรมดาครับแต่ว่าตัวนี้ลาบนกนี่ใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง แล้วก็บักนาวครับรสจัดๆแหน่จักหน่อยทางนี้ก็ย่างเนื้อเสือแล้วก็ปลาหมึกครับ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ว หลังเลิกงานครับ ย่างปลาหมึกสามตัวโล เดี๋ยวมาซอยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นผัดหมึกรวมครับผมใส่หมูน้ำแล้วก็ใส่ปลาหมึก ใส่กุ้งครับ เดี๋ยวมาซอยเนื้อเสือพี่น้อง นี่ครับมันเยอะๆได้พี่น้อง ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ทั้งข้าวผัดทั้งข้าวเหนียวครับ นะครับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ อย่างเสือเฮา ครับมาเด้อพี่น้องแซ่บๆในกันครับ นะครับแซ่บๆในกันแล้วหนวดมือก่อนเนาะ
อืม
เจียว สามรสครับ
น้ำมันกินปลาหมึก อ๋อไข่
กินได้
น้ำพริกมันไม่ได้เผ็ดเลยหรอมันหวาน
ดู ดูกินได้ ออกกินไม่ได้
มาหาผม
มันเหมือนอันนี้ขนมมันนั้นนะ
ครับ
มันเหมือนกินขนม
อืม
ลาบนกแซ่บๆ
เข้าห้อง
ถ้าปิดบ้าน กินขนม นี่ เดินไปเปิดประตูตรงนั้นออกให้มันหน่อย
เปิดแล้ว
มันเปิดแล้ว
มา มันร้อน อะไรเนี่ย
ถ้าอันนี้ปีใหม่มาปีใหม่กลับบ่
มันไม่เล่นแล้วมันใหญ่แล้ว มันไม่กัดกันที
เขาสงบเสงี่ยมนะ
อันนี้หมาน้อยมันก็เล่นกัน ถ้าหมาใหญ่มันก็กัดกันเนาะ โอ้โหคว่ำเลยว่ะ
เฮ้ยไปเผาต้นสนกันเหรอ ลองขึ้น ว่างๆออมไม่ได้เผา นี่เผาต้นสนก่อนค่อยมาสับแล้วก็มาตั้มอีกจักหน่อย แล้วกระดูกมันมนครับ เอาค่อยมาขัวใส่น้ำปลาแดกเอา
เสียงเครื่องบิน
ยาน้ำของเย็นด้วย
อร่อยปะ <coughs> หืม อืม
อืม อืม
นี่ก็มี
เนาะหนาสิกรอบๆเนาะ ไข่เค็มมาบ่เนี่ย ข้าวเหนียวตัวไข่เป็ดเค็มครับ
เพื่อนจีโน่เขาทำอะไรไปห้องอย่างเขา
วันไหนเขาจะแต่งหน้าพี่แต่งหรือบ่
ก็แต่งไปป่ะเนี่ยโอ้ หักด้วยเว้ย
เดี๋ยวมันถอดเนื้อมาเออเจ้าหนูเอาถอดกันเลยตัว
เฮา เฮานอน
เขาแต่งก็อยากไปฮะ จีโน่ไปแบบสบายสบาย
หืม มี
รอบงาน
มีแต่ทุกคนไปแบบนั้น
ให้ขี้เกียจแต่ง
มันมา
อืม
พี่หน้าเอาแบบให้มันได้ที่หนึ่งเลยว่ะเราทำให้
อืม
เอากล่องสี่เหลี่ยมมาตีไปให้มันเป็นโลงแล้วก็แบกไปเลย
มันเป็นหมอลำ
เอาเหมือนเด็กน้อยที่ไทยแม่เขาทำให้น่ะ
อืม
เอากล่องกระดาษมาทำเป็นสี่เหลี่ยม ก็แต่งหน้าผืนเหมือนคนนอนในโรง อืมว่าก็สิวะ
อืม
แล้วเรากลับไทยเราซื้อหน้ากากจีนที่มันเป็นตะย่านมาไว้
อืม
ไม่หนอนล้างหน้าร้อนๆนั่นนี่
อะไร
เป็นสิวเสียนนั่นน่ะ
แปลว่า
เป็นสิว เวลาล้างหน้าล้างให้มันสะอาด ไงเหรอ จังหน่อยหน้าเป็นสิวแล้ว
อืม
จังหน่อยหน้าที่เป็นสิว
ทำไม
สิวมาคุณสาว
ลิลลี่ก็เป็น
เอาไปบ้างบึง
เป็นหมดนี่แหละนั่นแหละ ไปไปปิดตาผมเหรอ
ไง
เอาวันเสาร์ไปมันก็ถือพอดี ไป
Første
อาทิตย์อืม
เหรอ ตัด femte ถ้าตัดแล้วก็ต้องเอาข้างๆออก
เอาข้างๆออกก็พอ
แค่ข้าง
อืม
ข้างออก เพราะว่าตีไว้ตรงนี้
หืม แล้ว
อืมตัดแค่ข้างๆก็
อะไรแต่ข้างๆก็พอ ถ้าเมื่อไหร่ไปเหอะ
หืม
อ้าวเนี่ยมันคือเหลืองเลยค่ะ อืมกรอบๆแบบ เป็นตรงเหลืองๆมันนั่น มันเหลืองหยำอะไร
จะไปเหลือก จอบยังสิ
เออหาหมังนอนนะ นั่งเวลา
จะลงนะเขา
ปะ
เอาลงอีกข้าว
อืมกินหมดข้าว
อืม
เอา มาได้แล้วเว้ยแข็ง
ว่ามัน อ๋อคือมัน นั่งมัน
อะไร
อืม
เวลากินทำไมชอบเหงื่อแตก
มันเผ็ด
มันเป็นไง <coughs> ลองกินปะ
ไหนบอกกินเผ็ดได้
เดี๋ยวก็กินได้ตัวนี้ค่อยกินกินไม่ได้จะกินมั้ง
กินตอนนี้นี่
ชิมเบิ่งอ่ะ
อืม
ป๊อปไปชิม
เขาไปกินไปหลายหน่วยแล้ว
โอ้ย อ่ะ
มันอิ่ม เห็นอ้วกแล้วนั่น
อืม
เนื้อเมือง
เริ่มไง
เหรอ ไปเก็บหน่อย
โอ้ โอ้ แม่ห้าสองฟองห้าสามฟองหนู มันนวดสามครั้งเลยเหรอ
เราพี่น้องเข้มเหนียวไว้ซ้ำครับ กินไปเลยอ่ะ เดี๋ยวมากินไปเรื่อยๆครับลาบนกแซ่บๆ เจอกันคลิปหน้า